มาฝึกแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เพื่อเตรียมพร้อมสอบเข้าม.1 กันต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่ 20 แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าในข้อนี้เราจะต้องใช้วิธีการไหนในการหาคำตอบนะครับ ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของการบวกเลขเรียงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไอเรียงกันเนี้ยชุดเนี้ยเราจะสามารถจับคู่มันได้หมดหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 20 จงหาผลบวกของ1บวก3บวก5บวก7บวกแบบนี้คือบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบวก 999 ว่ามีผลบวกเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยนะให้นักเรียนสังเกตนะฮะที่ครูเคยบอกไว้นะครับ ว่าเราจะต้องหาให้ได้ว่ามันมีกี่จำนวนนะครับ มีกี่ตัวนะครับ ตัวเลขเนี้ยมีกี่ตัว คุณครูเขียนนิดนึงนะครับ เราจะต้องหาให้ได้ว่า มี กี่จำนวนนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะจับคู่เขาได้หมดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันจับคู่ได้หมดเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าจับคู่ได้หมดนะไอตัวแรกนะครับ บวกตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่2บวกตัวรองลงมา ทุกคู่มันจะมีเขาเรียกว่าคำตอบเท่ากัน ทุกคู่มันจะมีเป็นผลบวกที่เท่ากัน เราก็จะรู้ว่ามันมีการแต่ละคู่เนี่ยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ได้คำนวณได้ถูกต้องนะครับ โอเคเดี๋ยวแต่ละคู่เนี่ยเราเริ่มรู้ละโอเคมันจับคู่กันได้ แล้วแต่ละตัวมันเป็นเลข1 3 5 7ต่อไปก็เป็น9 11ไปเรื่อยๆมันคือเลขคี่ถูกไหมครับมันคือเลขคี่ มันคือเลขคี่กี่ตัวครับ จาก1ถึง999ถ้าเกิดว่านักเรียนมองแบบนี้เดี๋ยวคุณครู ถ้าเกิดครูบอกว่าจำนวนเลข1ถึง 1,000 เผื่อใครมองไม่ออกนะครับ1ถึง 1,000 เนี่ยคือเลข 1,000 ตัว1ถึง 1,000 คือเลข 1,000 ตัว มันจะประกอบไปด้วยอะไรครับ เลขคู่บวก เลขคี่ถูกไหมครับประกอบไปด้วยเลขคู่บวกเลขคี่อย่างละเท่าๆกัน1ถึง 1,000 คือเลข 1,000 ตัวประกอบไปด้วยเลขคู่และเลขคี่อย่างละเท่าๆกันคือเลขคู่500และเลขคี่อีก500รวมกันเป็น 1,000 เพราะฉะนั้นในโจทย์ของเราเนี่ยเป็นเลข1 3 5 7ไปเรื่อยๆจนถึง999อีกตัวนึงคือ 1,000 ถูกไหมครับแสดงว่ามันคือเลขคี่ทั้งหมด เลขคี่มี500ตัวเพราะฉะนั้นเรารู้ละมีกี่จำนวนล่ะ มี500จำนวน มี500จำนวน แสดงว่าจับคู่ได้หมดไหมครับ จับ คู่ ได้ หมดนะครับจับคู่ได้หมดถ้าจับคู่ได้หมดเราใช้วิธีการเหมือนกับข้อ19ข้อ18ได้เลยเพราะว่ามันจับคู่ได้หมดและแต่ละคู่เนี่ยผลบวกจะเท่ากันด้วยอย่างที่คุณครูพูดเมื่อตอนแรกนะครับแต่ละคู่ผลบวกเท่ากันด้วยเพราะอะไรเพราะตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นในลักษณะเท่าๆกันจาก1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7คือมันเป็นตัวเลขเรียงกันในรูปแบบเดียวกันนะครับโอเคหลังจากที่เรารู้ว่ามันจับคู่ได้หมดนะครับอย่างที่2สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือมันมีกี่คู่นะครับ มันมี กี่ คู่นะครับ มีกี่คู่ถามว่าจะรู้ได้ยังไงเราก็นึกว่าเอ๊ะมีกี่จำนวนล่ะมี500จำนวนเหมือนคน500คนจะต้องแต่งงานกันจะต้องจับคู่กันก็เป็นครึ่งหนึ่งของ500เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มี250คู่นั่นเองนะครับ มี250คู่แสดงว่า1บวก999เนี่ยได้เท่าไหร่ครับ ได้ 1,000 3จะต้องบวกกับตรงเนี้ย997ก็ได้ 1,000 มันจะเกิด 1,000 แบบนี้250 คู่ทันไหมครับเพราะฉะนั้นเรารู้ละข้อ3นะครับก็คืออะไรครับตัวแรกนะครับหนึ่งที่เราทำเมื่อกี้เลยนะครับตัวแรกนะครับบวกตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวแรกบวกตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เราได้ 1,000 นะครับเราได้ 1,000 โอเคนักเรียนได้ตัวเลขที่เราจะใช้ในการหาคำตอบครบถ้วนแล้วนะครับเราก็มาคำนวณกันได้เลยนะครับนำผลบวกนะครับ ผลบวกนะครับ ตัวแรกนะครับ บวก ตัว สุดท้ายนะครับ นำผลบวกตัวแรกบวกตัวสุดท้ายนะครับคูณกับอะไรครับจำนวนคู่ที่เกิดขึ้นนะครับ จำนวนคู่นะครับ ก็ผลบวกตัวแรกบวกตัวสุดท้ายนะครับได้ 1,000 นะครับ คูณ250จำนวนคู่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คูณง่ายนะครับเติม0 3ตัวได้เลยก็เป็น250เติม0เพิ่มไปอีก3ตัว ก็เป็น 200,000 นะครับ 50,000 นั่นเองนะครับข้อนี้ โอเคเดี๋ยวครูทบทวนนะครับเผื่อใครตามไม่ทันนะครับเวลาเราเห็นโจทย์นะครับเกี่ยวกับการหาตัวเลขที่บวกกันเยอะๆเยอะๆมีจุดๆแบบหลายจำนวนเลยเรามานั่งบวกเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับมันมีเยอะมากซึ่งบางคนอาจจะบอกเฮ้ยครูผมมีสูตรครับอะไรเงี้ยถ้าใครจำสูตรได้นะครับดีเลยนะครับสามารถใช้สูตรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีคนที่ลืมสูตรนะครับก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปถ้าเราเข้าใจกระบวนการหรือเข้าใจหลักการของมันในการจับคู่นะครับอย่างแรกเลยเรามองว่ามีกี่จำนวนก่อนพอเรารู้ว่าเอ๊ะ1ถึง999เนี่ยมันคือเลขคี่ทั้งหมดเลยนะเลข 1,000 ตัวเฉพาะเลขคี่มี500ตัวโอเคเรารู้ในใจละ มันมี500จำนวน500เป็น500จำนวนเนี่ยมันจับคู่ได้หมดเพราะมันเป็นจำนวนคู่ถูกไหมครับเมื่อจับคู่ได้หมดแสดงว่าแต่ละตัวเราจับคู่ให้มันเป็นก้อนให้มันเป็นคำตอบคู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งก่อน เราก็จับคู่ได้ละ1ถึง999เนี่ยเขาเรียกว่า1กับ999เนี่ยบวกกันได้ 1,000 และมันมีทั้งหมด250คู่แสดงว่ามันมี 1,000 เนี่ยเกิดขึ้น250ครั้ง มันก็คือ 1,000 คูณ 250 จบเลยเราก็ได้คำตอบแทนที่เราจะบวก1บวก3ได้4 4บวก5ได้9 9บวก7ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาเราก็ใช้ทักษะการบวกเพิ่มเข้ามาช่วยแล้วก็สุดท้ายก็คือเมื่อเอาจำนวนที่เหมือนกันบวกกันมันก็คือการคูณนั่นเองนะครับก็จะได้คำตอบเช่นกันไม่ช้าจนเกินไปแน่นอนนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าแก้ไขได้ทุกสถานการณ์ในกรณีที่เราเจอตัวเลขเยอะๆแล้วเราไม่รู้ว่าจะใช้สูตรอะไรดีแล้วก็ค่อยๆหาก่อนว่ามันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันยังไงมีกี่จำนวนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆทยอยยกตัวอย่างหลายๆแบบนักเรียนจะได้เห็นภาพว่าถ้าเกิดเป็นกรณีรูปแบบนี้มันกระโดดขึ้นมากกว่านี้ล่ะจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็ได้มาประมาณ 3-4 กรณีนะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมที่คิดว่าเอ๊ะโจทย์ข้อนี้เนี่ยมองไม่ค่อยออกเลยก็สามารถที่จะส่งมาถามคุณครูได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์หรือในช่อง inbox ก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจนะฮะกด Subscribe นะช่อง YouTube ครูนะครับ STOPTUTOR TV นะครับรวมถึงฝากแชร์นะครับแบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสมาเรียนคณิตศาสตร์นะฮะมาฝึกทำโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ด้วยกันนะฮะจะได้ทำให้เพื่อนมีโอกาสได้เข้าใจหรือว่าบางคนที่อาจจะ รู้สึกว่าคณิตมันยากเหลือเกินนะครับแบบฉันคงไม่เข้าใจมันได้แน่เลยนะอย่างน้อยๆเราพอเข้าใจพื้นฐานมันบ้างมันจะได้ช่วยให้เรามองวิชานี้เนี่ยในลักษณะที่ดีมากขึ้นนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้านะครับมาพบกับลักษณะโจทย์ตัวอย่างของเรื่องบวกเลขเรียงกันในกรณีอีกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ